ยิ่งใหญ่ได้กุศล ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีเข้าพรรษา นมัสการหลวงพ่อโต ปิดทองรูปหล่อหลวงปู่เล็ก หลวงปู่นาม ณ วัดเกาะ ตำบลบางพลับ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ชมคอนเสิร์ตลูกทุ่ง โฟร์ เอส Thailand พบกับศิลปิน น้องมอสมนทน และปัญญากตัญญู ยี่สิบสาม กรกฎาคม กลางวันชมขบวนแห่อัฐิหลวงปู่เล็ก หลวงปู่นาม ขบวนม้าทรงเครื่องกว่า สามสิบ ตัว และการแข่งขันตะไลชนโคม ชิงถ้วยพร้อมเงินรางวัลมากมาย กลางคืนชมคอนเสิร์ตลูกทุ่ง โฟร์ เอส Thailand พบกับศิลปิน ออสปาเก้ น้องหลินอริสลา จากรายการชุมทางเสียงทองมาสเตอร์คีย์ สังกัดช่องสาม เบิ้ม bua balance ศิลปินลูกหลานชาวอ่างทอง และตลกดากี้ขี้เมา ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ชมลิเกสอนรามน้ำเพชร และการแข่งขันชกมวยไทย ศึกดาวรุ่งศิษย์หลวงพ่อนามต้านยาเสพติด จองร้านค้าได้ที่สำนักงานเจ้าอาวาสวัดเกาะ ตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นไป โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ สาม และ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า คณะกรรมการวัด ลูกศิษย์ ทายกทายิกา และชาวบ้านวัดเกาะ ร่วมกันจัดงาน งานนี้พลาดไม่ได้
หวานหวานแวว ดังมีมนตรา ขอให้เมตตา มหานิยม